มากินก่อนแรกเด้อพี่น้อง
เอาเจ้ากินอยู่นี่ติ
เที่ยวกับพริกเอาครับครับ
เจ๊กูให้เจ้าย่างดิ
ลวกน้ำมันครับ
มีบางทีก็ไม่ไปกินนี่ยังก็เลยเอา
ผมย่างแสบเลย
ออกกันมาเอาแล้ว
มาย่างมา
มาได้มาอืม
แม่นิด
มาเลย
ถามแหน่ ถามให้ดี
ทำอย่างนี้
เป็นหยังคือบ่เอาผัว
เอาบ่มันปิดแม่มึงติผู้กูมาเงิดมางอเต็งเฟงยากแต่น้ำกูเลี้ยงกูบ่ผัวแท้กูถามมึงเนี่ยอืม
บัด อันหยังแต่มันบ่
บ่แล้วมันเป็นหยังมันค่าหยังไผ่
มันบ่ตัด มันบ่ตันติ
ไม่หยังกัน
เอ้าจักแล้ว
หืม
เก็บไว้ถ่ายเงียบอย่างเดียวเดิเนาะเจ้า
เราสวยเนาะ
ฮะ
เราสวย
อืมนั่นเป็นหยังมันสิตันบันได
เอาจักแล้ว
ก็กูก็ลงลงก็ได้ในก็ได้อืม
เหี่ยวเอาอยู่เด้ล่ะเนาะ
อืมยาวเอาดีอยู่
ติ
อืมอืมอ้ายนี่แม่เนาะ
แล้ว
ยากมัน
ไทบ้านอายุปานนี้บ่ผัวเขาเจ้าสงสัยหมดวงแล้วเนาะ
อืม
ผมเข้ามารัตนศิลป์น่ะผมก็สงสัยเด้
เออได้
นึกว่าเพิ่นเว้าเล่นทันทีแม่นอีหลีทันติแม่
อ้าวมันบ่แม่นแนวบ่เด่นเนาะ
เอ้า
อืมอืม
ก็มาจันเด้นี่ย่าม
อืม
โอ
ฝนตก้เด้อให้เราไปปลูกตะไคร้
อืม
เอาจั่งซี้มื้อใดออกงานลำให้แม่
หยัง
ฝนตกมันนี่ก็ไม่เล่าหรอก
ไปปักตะไคร้ แม่นบ่
เป็นผู้ของ
อืมยามฝนตกก็ว่าได้หาแต่ข่อยแม่พูด
เอ้อ
อืม
แต่ว่าข่อยสิเอาเฮ็ดหยังหรอกอืมอันนั้นสิบ่มีผู้ใดจุดธูปอะนะอืมย่านบ่มีผู้ใดฟังอันนั้นแหม
ตะไคร้
ฟังตะไคร้มั้ย
โอ้
เลยอนุรักษ์ไว้อืม
ห้ามเด้อห้ามมีเด้อ
อืม
ห้ามมีเด็ดขาด
เฮ้ยกับปีมาใจ
อืมเนี่ยพี่น้องมากินข้าวถามตั้งแต่แต่เรียงนี่ล่ะตัวเหลกันปะตั้งกี่แท้นั่นเนาะ
ใช่ปุ๋ยพี่น้อง
ว่ามีผู้เอาแต่มีผู้เอาคือสิยั่วอยู่ดอกบางส่งอืม
ร้อยแต้มไอ้แต้มก็เลยแต่งงานนี้จากกัน
เออร้อยสร้างไปเลยแต่งงานนี้จากเลยบ่ได้
แต้มอยู่แล้วนั่นประมวลมนตรี
อืม มักตาละ
มักดารา
อืมมักตาละ
โอ้ย อีกโดนอยู่เดะคัน
อืม
สรุปว่าสงสัยนี่ก็เลยเผาถิ่มซื่อๆ
เอาบ่มีผู้ว่าเผาถิ่มดอกมันผู้ใดกระเผาผู้
เอ้ย
อืมมันผู้ใดกระเผาตามตามไฟซ่อมเบิ่งนะผู้
ติ
อืมเขาคือกันเมิด
ไฟไหม้บึ้มเลยแต่เดียว
เจ้าเหรออืม
เออ
บ่ยังพอเสียน ผม
เอาผมติ
ไปสิเลือกแม่
ผมให้เอามันบ่แม่นอื่นเด้
ก็บ่ยังพอเต็นแล้วนะผมเนาะ
อืมผมอืม
ไฟใหม่บึ้มมายัง
อ่า
อืม
เอิ้นพี่น้องกินเขาวได้ไหม
อืม
เป็นหยังกินอ่ะ
จวดแล้ว
ฮะโอ
หลายแนวอยู่จ้าแจ้วกะปี้ค่ะ เติมน้ำไหม
เสริมน้ำใหม่
มันแต่ว่าคนจะเอิ้นเสริมคือกันบ่บุเนาะ
เอิ้นว่าจั่งใดบ้านแม่นี่
หาลางคนเพิ่นสิเอิ้นบ่เอิ้นว่าเสริมคือแม่นะ
แม่น
บ้านแม่นี่เอิ้นว่าจั่งใดครับ
ก็เอิ้นเสริมนี่เหรอ
เสริม
เนี่ยเพิ่นว่า
อืม
พี่ติตายน้ำนองตายน้ำนอนอนินตายน้ำหินศพนกขาบดึงปืนไว้
ก็ดีได้ล่ะอืม
พี่สิตายน้ำนองตายน้ำนอนอแนวตายน้ำแป๋วหนังบอลหั่งหนูน้อยคุณตัวเพิ่นว่า
โอ้รำคาญดีเนาะกินเขาว
อืม
ตายย้ำฝอยเจี้ยอยู่ลุงนั่งคือหากไปตายน้ำมูลแม่เจ้าไปลีอยู่ยัดงั้นเจ้าเอ่ยเพิ่นสิว่า
ว่าจ้าไปเนาะเอาจ้าไปเนาะ
เอาล่ะครับก่อนจากกันมื้อนี้ก็อย่าลืม
อ่า
เจ็บมีดผ้าเล็กหลาขอไว้ในเฮียนในสั้นกลางคืนกลางคืนฟันตื่นมันเบิ่งซองตะลุมตารางเทียนไขตะเกียงเก็บไว้ย่ามสิได้ใส่ให้ข้าจำเป็น
คือได้คือได้จับไปค่ะแต่ไอ้
ฮะ
หูยามมันไฟดับ
แม่นมีดผ้าเล็กหลาเก็บเอาไว้ในเฮียนในสั้นก็
อืมมีฟ้าละดีคันห้าย่ามล่มก็ได้ได้
เออ
แม่น
ตีเตียเพิ่นว่าย่ามล่มตีเด้เพิ่นว่า
อืมย่ำร่มมากครับ
อืมย่ามล่มมาตีเมียเออเอาเล็กมาเคาะเคาะ
เอาเหล็กมาเคาะ อืมป๊อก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 
มันก็เศร้า
หรือว่ามันแก่ร่ม
อืม มันของตีเนาะอืม
แหมมันเป็นของคู่กัน
อืม
อ้าว ไอ้ตุ้ยไอ้ปื้มกินอะไรลูกเหรอ
อืม
มากินข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า เอาข้าวเหนียวเหรอ โอ้โห
เอาพี่แป๊วไปไหนแล้วลูก พี่แป๊วไปไหนรถหุ่นเหรอ
เอาให้สัมภาษณ์หน่อย
ไอ้กูไปกินเดี๋ยว
อร่อยไหมการกินข้าวเนี่ย
กินแล้ว
อืม
ทำไมมันอุดมสมบูรณ์จังวะฮะ
<laughs>
โอ้
อืม เป็นไง เป็นไง กินข้าว
อร่อยดีค่ะกับข้าว
เอามินิฝากช่องนี้เร็วมา
จ้า
ฝากช่องเลยไหม
อ่าฝากช่องคนนี้
ฝากช่องเร็ว้
โอ
เร็ว
ปากช่องบ้านปากรัตนศิลป์เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
อืมรัตนศิลป์ช่องเคาะ
กดตับอะไรกดตับค่ะ
เออกดซับสะไคร <laughs> บ่แม่นซับ
กดกดติดตามหรือ subscribe มันเป็นตำตะไคร้ที่เบาดีๆเออ
เออบ่แม่นต่ำเนาะอืม
บ่เป็นตำซับซับ
กดซับสะไครกดไลค์กดแชร์
เออ
ให้แม่นิตยากับคุณหนึ่งสุรชาติ
อ่า อ่า
แล้วก็คุณยายสุริยา มาต่อดูอ้ายอืมฝากเพิ่นแหน่อืม
ฝากเด้อพี่น้องมากินข้าวแรงน้ำกันกับจับแซ่บเสริมหน่อไม้เออกับแจวกะปิของครูกันนะครับผม อันนี้กับมั่นพี่น้องเพิ่นเอามาฝากนะครับเออทางไก่โอ้หลายครับทึ่งมั่นทึ่งหน่อไม้หน่อไม้ก็หวานหวานพี่น้อง
อืม อืม
ว่าหวานครับ
เอาแม่นผู้เล่นนั่งอยู่ข้างๆนี่
แซ่บครับ
พระเอกไม่ตินี่
โอ้ยพระเอกแต่ง
อ๋อพระเอกแซงโอ้ยนึกว่าพระเอกไม่ประเดี๋ยว
เอกฟัง
พระเอกแต่ง
เดี๋ยวพระเอกแซง
มากินน้ำหวมเอามากินข้าวหวมผ้ามากินปลาหวมถ้วย
ไม่พระเอกแต่งนี่ไปขอผลน้ำลงปูได้ผล
มากินกล้วยหวมหวี
แมน
เลยเพิ่นว่าห้อง
แมน
อืม
แห้งห้อนครับพนะเพิ่นว่า
อืม
บ่กลับบ้านตัว
อืม ว่าให้ตาอืม
พูดไปถึงชั่วโมงบอกครับบอกกลับ
มาเถียงมา มาเถียงเอาบทพระเอกเห็นเอาพระเอกลงเออ
มาเสียงอ่ะ
มาเถียงเอา
อืมจักว่าสิได้
บ่กลับเลย
ผมไม่เห็นพระเอกบอกกลับพะนะว่า
ว่าได้
เออบ่ได้
อืม
จังไดเอาให้ได้
อืม
นี่นะครับ
ไม่ดินไม่ดัง
อืม
จะไม่หันหลังกลับคืนปะนะเพิ่นว่าเนาะเอาฟังเพิ่นว่า
เอออ่ะฝากพี่น้องเร็ว
ครับผมขอบคุณทุกแรงใจเด้อพี่น้องจะได้กับสู่ต่อไปนะครับผมผ่านวิกฤตโควิดไปแล้วก็อย่าลืมมาก่อนมาหมวนน้ำกันนะครับ
อืม
อ่า
ผม
อืม
เนี่ย
อืม
มาจ้างมาหังมาให้ลูก
หลังเวทีมาจากรัตนศรีนิตาตยานไปเรียนเด้อพี่น้องเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเติงเติงว่าสิ
ตับตับ